สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านวันนี้ก็มาเจอกันอีกหนึ่งครั้งกับดิฉัน Ami ครูหมอดูตาทิพย์พลังตัวเลขพญานาคราชนะคะสำหรับคลิปในวันนี้เป็นการดูดวงชะตาของชาวราศีมีนนะคะเป็นดวงแบบตลอดชีวิตนะคะการดูดวงแบบตลอดชีวิตจะเป็นการดูดวงจากดวงดาวที่นะคะสถิตอยู่ที่ชาวราศีมีนและเป็นดาวหลักนะคะที่อยู่ประจำของชาวราศีมีนเลยซึ่งก็มีด้วยกัน2ดาวค่ะที่ส่งผลนะคะมีอิทธิพลต่อราศีมีนนั่นเองนะคะดาวแรกค่ะก็เป็นดาวเนปจูนนะคะและก็ดาวพฤหัสนะคะ เนปจูน ของชาวตะวันตกนะคะหรือโซนยุโรปนะคะ โรมันนะคะเป็นตำราของตะวันตกจะเชื่อว่าเป็นเทพเจ้านะคะประจำของราศีมีนด้วยนะคะเป็นเทพเจ้าที่ส่งผลนะคะโดยจะอิงจากลักษณะของนะคะเทพเจ้าเป็นหลักนั่นเองเอามาประกอบในการนะคะทำนายเรื่องอุปนิสัยนะคะ ทั้งนี้นะคะความหมายของชาวราศีมีนนะคะที่ดาวมีอิทธิพลส่งผลต่อชะตาชีวิตส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของอุปนิสัยค่ะทุกความสำเร็จของเรานะคะเกิดขึ้นจากอุปนิสัยของเราทั้งนั้นนะคะไม่ว่าเราจะทำงาน นะคะความสำเร็จด้านการเงินความสำเร็จเรื่องความรักความสัมพันธ์ล้วนแล้วเกิดจากโลกภายในของเรานั่นก็คืออุปนิสัยของเราเป็นหลักนะคะฉะนั้นค่ะดาวที่ส่งผลส่วนใหญ่จะมีความหมายและให้ความหมายถึงอุปนิสัยนะคะ ใจคอลักษณะเฉพาะนะคะมีทั้งสองด้านคือด้านบวกด้านลบนะคะและนะคะเป็นทั้งจุดแข็งจุดอ่อนให้กับเรา ฉะนั้นวันนี้ใครฟังอยู่ก็ลองพิจารณาดูนะคะเหมือนกับเป็นกระจกส่องให้เราดูว่าความหมายดาวนะคะที่อยู่ในพื้นชะตาของเราทั้งสองดาวนี้ มีจุดที่เป็นจุดแข็งจุดดีจุดบวกมันตรงตามกับนะชีวิตของเพื่อนๆหรือไม่เพื่อนๆมีอุปนิสัยตามนี้หรือไม่ถ้าเป็นด้านบวกนะคะดึงศักยภาพดึงจุดแข็งตรงนั้นเอาออกมาใช้ในชีวิตเราให้เยอะที่สุดค่ะโดยเฉพาะด้านบวกๆนะคะนำเอามาใช้ประจำนะคะก็จะส่งผลให้ชีวิตของเพื่อนๆดึงดูด สร้างความสำเร็จได้ง่ายและไวค่ะ แต่หากเป็นจุดอ่อนจุดบกพร่องหรือข้อเสียตรงนี้ต้องระมัดระวังนะคะหรือควบคุมมันให้ดีนะคะเดี๋ยวเราไปดูความหมายของดาวค่ะที่ส่งผลต่อชีวิตเราเราจะเริ่มดูตั้งแต่ความหมายของดาวพฤหัสก่อนนะคะ เพราะดาวพฤหัสเป็นดาวประจำตัวเช่นเดียวกันนะคะในโหราศาสตร์ไทยก็จะดึงหมายเลข5นะคะดาวพฤหัสเอามาประกอบในการทำนายดูพื้นชะตาดวงนะคะก็คือนิสัยนั่นเองนะคะฉะนั้นการดูพื้น ชะตาแบบตลอดชีวิตมุ่งเน้นเรื่องเกี่ยวกับอุปนิสัยเป็นหลักค่ะนะคะไม่ได้ดูในเรื่องของจรนะคะในแต่ละเดือนแต่ละปีมันก็จะมีดาวจรนะคะพวก ดวงดาวต่างๆค่ะมันก็จรมาใน พื้นนะคะพื้นหรือมาสถิตนะคะอยู่ในชาวราศีของเรานั่นเองหรือชาวราศีของคน ราศีมินนะคะในแต่ละช่วงก็อาจจะหมุนเวียนกันไปของดวงดาวนะคะฉะนั้นก็อาจจะส่งผลในแต่ละปีให้เราได้เห็นได้เจอที่แตกต่างกันไปแต่อุปนิสัยของเราไม่มีการเปลี่ยนแปลงค่ะนะคะอุปนิสัยตามดาวเนี่ยไม่เปลี่ยนแปลงยกเว้นค่ะเพื่อนๆควบคุมอุปนิสัยด้านไม่ดีของเราเอาไว้สร้างเฉพาะอุปนิสัยด้านดีๆและสร้างสิ่งใหม่ๆนะคะเพราะมนุษย์เราทุกคนค่ะสามารถสร้าง กรรมก็คือการกระทำของเราได้ใหม่ตลอดค่ะเราตื่นมาเรามีสติเราก็สร้างสิ่งใหม่ได้เสมอค่ะเราทุกคนสามารถเติมสิ่งใหม่ๆได้เลยค่ะเพราะเราเกิดมาเป็นมนุษย์นี่โชคดีที่เราอยู่กับปัจจุบันและเราอยู่กับการสร้างค่ะนั่นก็คือการสร้างกรรมของเรามีให้เราเลือก2อย่างคือกรรมดีกับกรรมไม่ดีนะคะก็คือการกระทำของเรานั่นแหละนะคะและไอ้กรรมนี้แหละคือต้นเหตุค่ะ นะคะต้นเหตุที่เราจะได้เจอนะคะเจอผลลัพธ์ต่างๆก็มาจากการกระทำของเราเป็นหลักนะคะซึ่งโหราศาสตร์พลังตัวเลขพญานาคราชก็จะบ่งบอกถึงกรรมจากการกระทำของเราตั้งแต่จริตนะคะจริตของเราก็คือสิ่งที่ถูกบันทึกไว้ที่จิตใต้สำนึกของเราค่ะมีจริตตั้งแต่เราเก็บสะสมตั้งแต่เล็กจนโตนะคะและรวมถึงนะสิ่งที่ติดตัวเรามาค่ะหลายภพหลายชาติอยู่ที่จิตใต้สำนึกสร้างเป็นจริตเช่นเดียวกันนะคะซึ่งจริตที่อยู่ นะอยู่ติดตัวเรามา ในอดีตชาติมันจะเกิดหรือส่งผลให้กับเราเฉพาะกรณีที่เราค่ะ เรานะสร้างกรรมณปัจจุบันอารมณ์ความรู้สึกแบบไหนในปัจจุบันมันก็จะไปจูนไปดึงข้อมูลในอดีตของเรากลับมาส่งผลเสมอนี่คือตำราโหราศาสตร์นี้ค่ะ ที่ได้บอกถึงเรื่องกฎแห่งกรรมกฎแห่งนะคะ ผลลัพธ์ที่เราจะได้รับมันมักมาจากปัจจุบันของเราค่ะที่ไปดึงข้อมูลในอดีตเอามาส่งผลให้กับเรานะคะถ้าเราดึงด้านบวกเราก็ส่งผลด้านดีๆดึงด้านกุศลเราก็ส่งผลด้านที่นะคะสิ่งที่ ดีๆเกิดขึ้นในชีวิตแต่หากเราส่งด้านไม่ดีค่ะอย่างเช่นอารมณ์เครียดวิตกกังวลอารมณ์ด้านไม่ดีลบๆต่างๆเราก็จะไปดึงดูดข้อมูลเก่าในอดีตของเราค่ะนะคะพลังงานที่เหมือนกันจะดึงดูดเข้าหากันนี่คือตำราที่มันเขียนไว้เลยค่ะนะในโหราศาสตร์พลังตัวเลขพญานาคราชมุ่งเน้นกฎแห่งกรรมนั่นเองกรรมจากการกระทำและ บุญและ นะบุญในอดีตนะและก็อกุศลคือบาปในอดีตมีทั้งสองด้านนะคะมันก็ส่งผลมาเป็น พฤติกรรมของเรานี่คือความหมายของนะคะดาวเรามาดูความหมายนะคะความหมายทั่วไปค่ะนะคะของดาวพฤหัสหมายถึงปัญญาที่สามารถถ่ายทอดได้วิชาการความรู้คุณธรรมศาสนาการบ่มเพาะ วิปัสสนากามภูมินะคะรูปภูมินะคะถ้าบุคคลก็หมายถึงพระสงฆ์นักบวชครูอาจารย์โค้ชนักวิชาการนะคะนักปราชญ์นะคะผู้ใหญ่ที่นับถือผู้พิพากษานักกฎหมายอัยการนะคะรวมถึงผู้ ทนายก็ได้นะคะนอกจากนี้ก็ถ้าหมายถึงเทพก็จะหมายถึงเทพชั้นดุสิตเทวดาประจำนะคะที่มี พฤติกรรมที่ดีนั่นเองเทวดาก็ยังมีนะคะแยก ประเภทของเทวดาไปอีกนะคะเทวดายังมีหลากหลายชั้นนะคะภาวะจิตก็แตกต่างกันยิ่งชั้นสูงภาวะจิตก็ละเอียดขึ้นนะคะมีเทวดาหรือนะคะ อยู่ที่อยู่ติดกับเราอย่างเช่นพระภูมิเจ้าที่อยู่ติดกับเราเทวดามันยังมีแยกชั้นเลยค่ะฉะนั้นมนุษย์เราก็มีแยกเหมือนกันแยกอะไรแยกจากภาวะอารมณ์ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะแยกจากภาวะจิตของเราหมดเลยจิตเราละเอียดหมายความว่าภาวะจิตเราที่นะคะสงบนิ่งนะคะหรือคิดด้านบวกๆก็ภาวะจิตพวกนี้มันก็จะแตกต่างกันไปตามนะคะแต่ละคนนั่นเองนะคะ เช่นเดียวกันค่ะ ในเรื่องของเทพเทวดาก็มีการแยกเรื่องภาวะจิตเช่นเดียวกันนะคะฉะนั้นค่ะดวงดาวพฤหัสมันหมายถึงนะคะเทพเทวดาอยู่ด้วยนะคะนอกจากนี้ค่ะ เพศก็หมายถึงเพศชายเชื้อชาติก็หมายถึงตะวันตกแคนาดาอเมริกาออสเตรเลียนิวซีแลนด์หรือพม่านะคะ รูปพรรณหมายถึงหน้าผากกว้างผมบางนะคะบางทีก็หัวโล้นนะคะสีแสดสีส้มสีเหลืองแกมขมิ้นนะคะ แร่ธาตุนะคะแร่สังกะสีนิสัยนิยมในเหตุและผล ใฝ่ศึกษาหาความรู้นะเก็บซ่อนความรู้สึกได้ดีมีอารมณ์โกรธซ่อนลึกอยู่ข้างในจริตคือพุทธจริตก็คือปัญญาในด้านธรรมนั่นเองมีอุปนิสัยใคร่ครวญนะคะชอบพิจารณาและศึกษาค้นคว้าค่ะส่วนธาตุไฟเป็นไฟแบบนะสุมกรอบนะมีความร้อนแต่อยู่ข้างในไม่แสดงออกก็คล้ายๆกับนิสัยคือไม่แสดงออกนั่นเองนะคะ มีสภาพร้อนบ่มอยู่ข้างในช้าๆนะคะสถานที่คือแหล่งรวมวิชาความรู้ห้องสมุดวัด พิพิธภัณฑ์นะคะโบราณสถานนั่นคือสถานที่ค่ะถ้าโดยเฉพาะนะคะหากไปทำงานที่เกี่ยวกับแหล่งความรู้นะคะมักจะประสบความสำเร็จอย่างเช่นนะคะทำงานที่ให้ความรู้คนอย่างเช่นสอนศาสนาสอนนะสอนเรื่องจิตวิญญาณคนสอนเรื่องกฎแรงดึงดูดก็ถือว่าให้ความรู้คนค่ะเป็นครูเป็นโค้ชสอนคนต่างๆในยุคนี้คือการสอนผ่านออนไลน์นะสอน ส่วนตัวหรือโรงเรียนก็แล้วแต่ได้หมดนะคะถ้าทำลักษณะของการสอนให้ความรู้มักจะประสบความสำเร็จไวนะคะเพราะด้วยเลข5พฤหัสเป็นผู้ ให้อยู่แล้วนะคะและก็ชอบการเรียนรู้ชอบการสอนอยู่แล้วนะคะอวัยวะคือประสาทส่วนหลังหัวใจระบบ ย่อยอาหารนี่คือความหมายตามดวงดาวโดยทั่วไปของตำราโหราศาสตร์ไทยนะคะซึ่งในความหมายเหล่านี้ค่ะมักจะนำเอามาประกอบในการทำนายในส่วนของราศีและวันเกิดของคนนะคะ เราไปดูต่อนะคะเราไปดูในส่วนของดาวที่มีอิทธิพลทั้งสองดวงดาวค่ะ ที่ส่งผลต่อราศีมีนในการทำนายแบบนะคะ พื้นดวงที่ใช้ได้ตลอดชีวิตค่ะมีอะไรบ้างนะคะเรามาดูก่อนนะคะราศีมีนเป็น ราศีลำดับสุดท้ายในจักรราศีหรือราศีที่12นั่นเองนะคะอยู่ภายใต้อิทธิพลของดาวเนนะคะเนปจูนนะคะ ซึ่งตามตำราของชาวโรมันนะคะเนปนะคะเนปจูนนะคะถ้าเรียกชื่อผิดต้องขออภัยนะคะเป็นเทพเจ้าแห่งทะเล นะที่ลึกสีน้ำเงินเข้มของดาวเคราะห์ดวงนี้นะคะสะท้อนความเชื่อที่ว่านะคะเป็นดาวที่สะท้อนถึงความสมบูรณ์นั่นเองนะคะเทพเนจูนของชาวตะวันตกนะคะมีเขียนอยู่ในพระคัมภีร์ด้วยนะคะใช้แสดงถึง ในเรื่องของนะความ กว้างใหญ่ไพศาลความเมตตาความรักนั่นเองนะคะผู้ให้นั่นเองนะคะนอกจากนี้ค่ะยังได้นะคะถ้าเราไปดูในส่วนของดาวเนี่ยมันจะเป็นดาวที่โคจรรอบดวงอาทิตย์1รอบประมาณ165ปีตามเวลาของโลกหรือหมายถึงนะคะยูเรนัสใช้เวลาเฉลี่ย14ปีในการเคลื่อนที่ผ่านกลุ่มดาวแต่ละ จักรราศีนั่นเองนะคะ เนปจูนนะคะถูกค้นพบ โดยนักดาราศาสตร์ในปี 19846 ค่ะนับตั้งแต่นั้นดาวเคราะห์ดวงนี้ก็ทำหน้าที่เป็นตัวแทนของนะคะการจินตนาการความเชื่อเรื่องจิตวิญญาณนะคะมโนคตินั่นเองเวทมนต์ค่ะจะเป็นกลุ่มของคนที่มีความเชื่อในเชิงตะวันตกนะคะจะเปรียบเทียบเกี่ยวกับจิตวิญญาณ มโนคติก็คือการคิดในภาพในสมองนั่นเองเวทมนต์คาถาเวทมนต์ต่างๆค่ะ ประสบการณ์เหนือธรรมชาติ
Unless
ความเห็นอกเห็นใจฉะนั้นเนี่ยดาวนี้มัน
we
ตกอยู่กับคนราศีมีนมักจะมีนะคะใน
And yeah, I mean, that's for us. I mean, for our company.
เรื่องของ
So I'm not sure like who
นะ พลังอันวิเศษ ค่ะมักจะมี
I come in and do the bug work.
บางครั้งตำรานะคะครูหลายๆคนค่ะก็มักจะไปดูในเรื่องขององค์เทพผ่าน
Okay. But
นะคะผ่านราศีมีนก็มีว่ามีองค์มีเทพมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะคะ
yeah, I apologize. What is your first? Hi, Gary.
มักจะมีความเชื่อเรื่องจิตวิญญาณและก็นะคะมีพลังงานเหนือธรรมชาติชอบศาสต
Thank you. Yeah, I mean, they would have like, two options really. There's an option to have sort of a single standalone
ร์ ลึกลับนะคะ ชอบเรื่อง โหราศาสตร์นั่นเองนะคะมักจะชอบโหราศาสตร์และก็
kind of like a one-time service
มัก
to come out and
จะเป็นนักโหราศาสตร์ค่อนข้างเยอะมากนะคะคนที่มีราศีมีนเนี่ยส่วนใหญ่จะ
basically
เป็นโหราศาสตร์ชอบศึกษาสิ่ง
have the destination, the TV,
ลึกลับนะคะ
just part of the tech would inspect to see exactly what the needs
ชอบ ตำราโหราศาสตร์นะคะและก็อะไรที่เป็นศาสตร์
how And then
ที่เหลือเชื่อนะคะก็มักจะชอบนั่นเองนะคะ
that's basically it. There's a 30-day warranty or guarantee that comes with it.
ด้วย อิทธิพลของเทพนั่นเองนะ
And literally
ก็ส่งผลนะคะ
one and done, for that purpose.
นอกจากนี้ค่ะในด้านลบก็ต้องระวังนะ คะด้านลบก็
The other option would be, and
คือการ ลวงตาความสับสน
it,
การหลอกลวง
again, you can let them know, or I don't know if you want to provide this
ก็ต้องระวัง ความอ่อนไหวอย่างรุนแรง
to but I'll tell you that
สภาพจิตใจที่แปรปรวนในช่วงยังที่ไม่
what we're offering.
ได้
Like there's some plan that I mentioned
ในช่วงที่เรายังไม่ได้เจอหลัก ฐานหรือว่าช่วงก่อนที่เราจะนะคะ
that raised deck. Normally what we recommend is
ค้นพบ
replenishment of material that's around the house.
อะไรบาง อย่างเนี่ยบางทีเรา
It keeps insects from coming back.
อย่างเช่น นะยกตัวอย่างนะคะเราต้องการค้าขาย นะคะ
It's just maybe a biology.
ก่อนที่เราจะลงมือค้าขายนะบางทีเรา
Anyway,
ก็อาจจะไปเจอ
yeah, that's where the tech comes out
บางเรื่อง บางราวชวนเราให้ทำสิ่งนู้นสิ่งนี้ตัวเราเองอยากจะลงทุนอยู่แล้วตรงนี้ก็ต้องระวังบางทีเราก็สับสนจะทำดีไม่ทำดีบางทีเราก็อาจจะถูกล่อลวงได้นั่นเองตรงนี้ก็ต้องระวังนะคะอย่างเช่นมีคนชวนให้ไปทำสิ่งนู้นสิ่งนี้นะคะ
people that order. Okay, yeah.
ด้วยใจเราเนี่ย มีจิตใจที่
No, it makes sense. It's weird, like you said.
อาจจะแปรผวน และก็
And again, I mean, it's part of the house, so we would treat it.
บางครั้ง นะ
I
อาจจะเชื่อคนง่ายด้วยก็ต้องระ
was just mentioning the plan because on our website at the moment,
วังนะคะ มันเป็น อิทธิพลของดาว
there is a $50 coupon
เนปจูนนั่นเองนะคะ
that is applied to this initial service
สิ่งหนึ่งความอ่อนแอและ นะ
for folks who choose to continue with
สภาพจิตใจที่แปรปรวนก็ส่งผล
basically the protection plan for bugs,
เป็นด้านลบ ของ นะคะ
I guess is the best way to put it.
ชาวราศีมีนมันมาจาก ดาว
And anyway, so it's there. I figured I'd mention it just in case it was something that,
เนปจูน นะคะ แต่ ด้านดีเรามาดูด้านดีนะคะเพราะ ด้านดีคือมีดาวพฤหัสเข้ามา
you do today, potentially later today, it just provides protection for the house.
เสริม ด้านแข็งค่ะ พฤหัสเนี่ยเป็นดาวดี
And understanding if you just want to do the one time, I get it, but
ของไทยเราค่ะ โหราศาสตร์ ไทยเนี่ยดาว
at least you know about it because the difference is very simple.
พฤหัส เป็นดาวด้านกุศลค่ะเป็นดาว ด้านบวกด้านบุญกุศล
If you did like a one-time treatment, we'll call it, right?
นั่นเองด้านดีก็ส่งผลด้านดีให้กับชาว
Where they take the nest off and lock,
ราศีมีนนะคะ เรามาดูในส่วนของดาวพฤหัสส่งผลอะไรให้กับ
secure, the cost is $199,
ชาวราศีมีนบ้างนะคะซึ่งนักโหราศาสตร์นะคะ
$199.
เชื่อ
If they do the
นะคะใน ตำราโหราศาสตร์นะคะว่าดาวพฤหัสเนี่ยเป็นพลังงานนะคะอันวิเศษค่ะ
coupon, obviously, then it's $139. Technician returns a lot later,
ก็มักจะนำพาให้ชาวราศีมีนค่ะ
replenishes material and they take it out.
นะคะ มีความเชื่อเรื่อง จิตวิญญาณนะคะชอบปฏิบัติธรรมชอบ ธรรมะชอบสอนชอบเป็นแสงสว่างนะคะ
Monthly bill of $46.
และก็มีเหตุมี ผลค่ะนะคะนี่คือข้อดีเลยนะคะมีเหตุมีผลเชื่อเรื่อง
Either way, and it's unlimited after that. So whatever size,
ทำดีได้ดีนะคะและก็มักจะนะคะชอบสอนคนนะและก็ชอบการเรียนรู้นี่คือจุดเด่นนะคะจุดเด่นชอบการเรียนรู้นะคะและนอกจากนี้ค่ะด้วยดาวพฤหัสเนี่ยมีอุปนิสัยนะคะเป็นเรื่องพุทธจริตก็มีปัญญาเฉลียวฉลาดนะคะในเรื่องของธรรมนะมีพรสวรรค์ในเรื่องของบุญเก่าไว้เยอะในเรื่องของธรรมะนะคะเวลาปฏิบัติธรรมก็มักจะบรรลุธรรมหรือว่าเข้าใจเรื่องธรรมะก่อนคนอื่นนะคะเพราะมีของเก่าอยู่ของเก่ามันอยู่ที่จริตเลยนะคะจริตเนี่ยเป็นพุทธจริตคือบุญเก่านะคะฉะนั้นบุญเก่าก็จะนำให้ชีวิตประสบความสำเร็จค่ะมักจะตกน้ำนะคะไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้นั่นเองก็มีบุญเก่าหนุนหลังอยู่นั่นเองนะคะและมักจะชอบศึกษาค้นคว้าไม่หยุดนิ่งในการค้นคว้าหาข้อมูลนี่คือจุดแข็งหรือจุดที่ดีค่ะนะคะของดาวพฤหัสที่มันหนุนดวงชะตาของราศีมีนค่ะนอกจากนี้นิสัยยัง ในส่วนของพฤหัสเนี่ยนะคะมีนิสัยด้านดีก็คือนิสัยเรื่องการใฝ่หาความรู้นะคะและก็นะคะเป็นคนที่เก็บความรู้สึกได้เก่งนะคะควบคุมอารมณ์ได้ดีนั่นเองนะคะ
Like I said, the extension is 87188. Got to give me hit one
และ
Okay.
ในความหมายโหราศาสตร์เนี่ยพฤหัสเนี่ยก็มักจะนะคะเป็นผู้ที่มีคนนับถือเชื่อศรัทธาบางครั้งไม่ต้องพูดเลยค่ะหน้าพลังงานมันออกจากตัวค่ะเขาเรียกว่าพลังงานกระแสดีๆพลังงานกระแสบุญกุศลมันออกจากตัวค่ะบางทีไม่ต้องทำอะไรเลยกระแสบุญมันพาไปค่ะก็ทำให้คุณมักจะเจอผู้หลักผู้ใหญ่เมตตาค่ะนะคะ หรือนะถ้าเกิดเป็นพระก็จะโด่งดังค่ะมีลูกศิษย์ลูกหามาเยอะถ้าเป็น พระอาจารย์หรือเป็นร่างทรงเป็นหมอดูก็มักจะมีลูกศิษย์เข้ามาหาเยอะแยะมากมายนะคะเพราะพลังงานบุญกระแสดีๆของคุณมันออกค่ะก็จะไปดึงดูดลูกศิษย์ลูกหาที่มันมีบุญเกื้อหนุนกับคุณเข้ามาหาโดยอัตโนมัติค่ะบางครั้งไม่ต้องทำงานอะไรหนักเลยค่ะกระแสบุญมันนำพาให้หรือเขาเรียกว่าเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เกื้อช่วยเหลือคุณนั่นเองเพราะพลังบุญเก่ามันเยอะหนุนนะคะนี่คือความหมายในเชิงบวกๆของนะคะตำราโหราศาสตร์ไทยนั่นเองนะคะก็มักจะให้ความหมายด้านดีในดาวนะคะดาวพฤหัสที่นะคะมีอิทธิพลต่อนะคะชาวราศีมีนด้วยนะคะเพราะมันมี2ดาวนะคะเราไปดูต่อค่ะนอกจากนี้ค่ะนะคะ นอกจากนี้แล้วนะคะสิ่งที่ต้องดูต่อมานะคะในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกค่ะมักจะเป็นคนที่มีอารมณ์ความรู้สึกด้านโรแมนติกอารมณ์แห่งนักกวีนะความปรารถนาความรักความเมตตาค่ะมักจะ เห็นใจเห็นอกเห็นใจผู้อื่นนะคะบางทีมักจะ เป็นคนที่สงสารคนด้วยนะคะอย่างลึกซึ้งด้วยนะคะนี่คือข้อดีเลยนะคะ และก็มีญาณสัมผัสที่6นี่คือสิ่งที่เป็นด้านดีๆญาณสัมผัสที่6นะคะมักจะมี sixth sense พิเศษเห็นอนาคตของคนอื่นได้นะคะสัมผัสได้ว่าสิ่งนี้จะเกิดสิ่งนั้นจะเกิดบางทีรู้ด้วยลางสังหรณ์ตัวเองค่ะนะคะฝันเห็นบ้างนะคะนี่ก็คือสิ่งที่เป็นจุดเอกลักษณ์ของชาวราศีมีนค่ะดาวเนปจูนนะคะเป็นเทพเจ้าด้วยนะคะยังเป็นตัวแทนของการพัฒนาจากโลกกายภาพไปสู่โลกฝ่ายวิญญาณด้วยค่ะนะคะนะฉะนั้นค่ะ คนที่เป็นราศีมีนมักจะเข้าใจเรื่องจิตวิญญาณได้ดีเข้าใจถึงเรื่องวิญญาณด้วยนะคะโลกกายภาพเขาเรียกว่าโลกเหนือตัวเรานั่นเองนะคะก็คือโลกของวิญญาณนะคะ นอกจากนี้ค่ะพืชที่เกี่ยวข้องกับราศีนี้นะคะก็คือนะคะ ตุงกุยนะคะดอกไอรินกล้วยไม้ดอกไวโอเลตนะคะดอกบัวค่ะหากคุณมีปลูกไว้หรือเอามาบูชาหรือนะเอาไว้ในบ้านก็จะเป็นเขาเรียกว่าเป็นเสริมบารมีให้กับเราค่ะนอกจากนี้ค่ะก็นะถ้าผักนะเป็นผักที่เรารับประทานจะเสริมธาตุในร่างกายก็คือมะเดื่อค่ะนะและก็สาหร่ายทะเลค่ะนะคะ และก็นะคะสีหลักๆที่เหมาะกับเรานะคะสีหลักก็คือนะสีน้ำเงินสีเขียวน้ำทะเลค่ะสีโทนม่วงนะคะนอกจากนี้อัญมณีก็คืออะเมทิสนะคะโลหะก็เจเมเนียมนะคะและก็สตอนเทียมค่ะวันที่เหมาะสมก็คือวันพฤหัสเลยนะคะที่เป็นดาวนะคะประจำของราศีนั่นเองที่มีอิทธิพลนะคะหมายเลขมงคลก็คือหมายเลข7ค่ะ เรามาดูต่อค่ะธรรมชาติของชาวราศีมีนค่ะนะคะลักษณะโดยธรรมชาตินะคะเพราะคนทุกคนจะมีหลักนะคะของธรรมชาติโดยดูจากนะดาวที่มีอิทธิพลส่งผลต่อชีวิตลักษณะธรรมชาติจะเป็นลักษณะที่นะคะ รูปนะเราจะเห็นนะคะว่าจะเป็นรูปปลา2ตัวถูกไหมคะนะรูปปลา2ตัวว่ายวนในทิศทางตรงกันข้ามสะท้อนถึงความต้องการด้านหนึ่งของ ของชาวราศีมินนั่นเองที่อยากจะหนีออกจากโลกความเป็นจริงนะคะฉะนั้นคนราศีมินมักจะมีจินตนาการนะคะมักจะมีจิตวิญญาณเนี่ยนะคะมักจะชอบในเรื่องของสิ่งเหนือธรรมชาตินะคะและมักจะชอบศึกษาธรรมะค่ะอยากที่จะหมดทุกข์อยากที่จะบรรลุธรรมอยากที่จะไปนะชอบศึกษาเรื่องโลกหลังความตายหรือมิติอื่นนี่คือลักษณะเด่นของเขาเลยและเขาก็จะเข้าใจได้ไวถ้าลองได้ ศึกษาเรื่องมิติที่5ที่6เขาจะไปไวมากเลยนะคะและก็ชอบศาสตร์นี้ด้วยนะคะนอกจากนี้ค่ะนะเขามักจะนะคะ มีลางสังหรณ์ว่องไวนะคะมักดึงดูดผู้คนเข้ามาหาโดยนะโดยที่นะ ใช้กระแสจิตได้นะคะยิ่งถ้าได้ศึกษาเรื่องกระแสจิตพลังจิตค่ะมักจะไปได้ไวนะคะอย่างเช่นไปปฏิบัติธรรมก็มักจะบรรลุธรรมหรือเข้าถึงฌานไวกว่าคนอื่นเพราะเข้าใจเรื่องจิตวิญญาณไวนั่นเองนะคะนอกจากนี้การจินตนาการชอบจินตนาการคือเรื่องอะไรพื้นที่นะคะมักจะจินตนาการนึกถึงเห็นภาพนะสิ่งลี้ลับต่างๆนะคะเป็นเขาเรียกว่าเป็นคุณลักษณะพิเศษนั่นเองนะคะมักจะเห็นภาพ ในสิ่งที่คนอื่นไม่เห็นนิมิตเห็นสิ่งนู้นสิ่งนี้เป็นต้นนะคะราศีมีนควบคุมอวัยวะร่างกายนะคะ ส่วนเท้านะคะนะ ภาพยนตร์บทกวีเสียงเพลงอารมณ์นะเป็นสิ่ง เล้นลับความฝันก็ชัดเจนนะคะเพราะชาวราศีมินค่ะจะมีสมุดบันทึกความฝันไว้ข้างเตียงนี่คือตัวอย่างนะคะว่าถ้าเขาเห็นอะไรเนี่ยเขาก็มักจะโน้ตนะคะมีความฝันอะไรก็มักจะเขียนเป้าหมายความฝันไว้ค่ะและเขาก็มักจะทำให้สิ่งที่เป็นเป้าหมายความฝันของเขาบรรลุความจริงได้ด้วยนั่นเองนะคะเพราะเขาอีกข้อหนึ่งเขามักชอบจินตนาการนะคะนอกจากนี้ค่ะนะมินเนี่ยยังรู้สึกนะบางครั้งก็รู้สึกสิ้นหวังนะคะแต่นะเขาก็เป็นคนแข็งแกร่งนะในตัวของตัวเองซึ่งวิธีที่ดีที่สุดนะคะที่จะสัมผัสกับความแข็งแกร่งได้ก็คือการนะคะช่วยเหลือผู้อื่นค่ะนี่คือสิ่งที่ชาวมินมักจะเป็นเสมอคือนะชอบเข้าไปช่วยเหลือผู้อื่นเพราะเขามีความเมตตากับพลังงานนะคะ ด้านบุญกุศลทำงานก็มักจะไปช่วยเหลือผู้อื่นบำรุงพระพุทธศาสนานะคะและก็ความเมตตานะคะ นอกจากนี้พลังงานแห่งการเยียวยาผู้คนด้วยเนื่องจากนะคะมินเนี่ยเป็นคนที่นะคะมีจิตใจโอบอ้อมอารีนะ สิ่งที่ต้องควรระวังเลยบางครั้งค่ะนะคะระวังเพื่อนนะคะชี้นะคะไปในทางที่ผิดก็ต้องระวังด้วยเช่นเดียวกันนะคะก็ต้องคอยศึก ศึกษาดีๆค่ะเวลาเราจะไปคบเพื่อนเพราะมันมีจุดที่เขาเป็นจุดที่นะคะมีจิตใจที่ดีนั่นเองเมตตานั่นเองบางครั้งก็อาจจะทำให้คนอื่นเห็นเป็นโอกาสนี้ในการที่อาจจะฉวยโอกาสนะนำพาสิ่งไม่ดีมาให้ฉะนั้นนะคะชาวราศีมีนต้องวิเคราะห์ไต่ตองดีๆอย่าเพิ่งเชื่อใครโดย 100% ความมีเมตตาเป็นสิ่งที่ดีการให้เป็นสิ่งที่ดีอยู่แล้วนะคะแต่ในส่วน ถ้าอะไรที่จะต้องทำให้เราเสียเงินโดยที่นะคะเสียเงินอย่างเช่นชวนไปทำธุรกิจชวนไปค้าขายก็ต้องปรึกษาคนก่อนค่ะศึกษาหาข้อมูลก่อนนะคะเพราะชาวราศีมีนเนี่ยบางทีหัวการค้าเนี่ย อาจจะไม่ทันคนได้แต่เรื่องสายธรรมธรรมะจิตวิญญาณเนี่ยนะเขาเป็นที่หนึ่งค่ะนะคะอันนี้ก็คือข้อดีแต่ข้อที่ต้องระวังก็คือเรื่องนะคะความเมตตานี่แหละนะคะความที่มีจิตใจดีก็อาจจะเป็นช่องให้คนอื่นมาหาโอกาสได้ฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังนะเวลาเราจะทำอะไรเราก็ตรวจทานก่อนนั่นเองนะโดยเฉพาะการร่วมธุรกิจหรือการทำธุรกิจนะคะดาวที่ส่งผลอิทธิพลก็มี2ดวงดาวก็คือเนจูนนะคะเนปจูนกับพฤหัสนะคะเนปจูนเป็นตัวแทนแห่งมหาสมุทรอันกว้างใหญ่เป็น อันหนึ่งอันเดียวกันนะคะกับสรรพสิ่ง มีชีวิตทั้งหมดเป็นนะคะคนเห็นอกเห็นใจคนนั่นเองนักอุดมคติช่างจินตนาการสามารถสร้างและทำลายตัวเองได้มักใช้นะคะความ มั่นใจตัวเองนะคะความรู้ความสามารถของตัวเองตรงนี้ก็ต้องระวังบางครั้งเรามั่นใจตัวเราเองค่ะและเราก็มักไม่เชื่อนะคะความคิดเห็นของคนอื่นก็มีบางครั้งก็จะมีนะคะซึ่งตรงนี้หากใช้มากเกินก็อาจจะเป็นผลร้ายกับตัวเราเองได้เพราะความมั่นใจเกินเหตุนั่นเองนะคะดาวเนปจูนเป็นดาวประจำราศีมีนนะคะได้รับการหนุนนำที่ดี นะคะส่วนใหญ่จะเป็นด้านดีมากกว่าจะด้านลบนะคะถ้าเป็นด้านที่ไม่ดีเพื่อนๆก็นำไปปรับและเอาไปแก้และควบคุมดูแลนั่นเองนะคะสรุปก็คือนะคะตำแหน่งดาวนะคะบ่งบอกถึงภาวะนะคะที่ เราจะเจอส่วนใหญ่เป็นด้านบวกมากกว่าจะเป็นด้านไม่ดีค่ะฉะนั้นสิ่งไหนที่เป็นด้านไม่ดีเพื่อนๆก็ลองไปพิจารณาดูค่ะและก็ปรับนะคะ เพราะมันมีดาวพฤหัสส่งด้านดีให้มากกว่าดาว เนจูนนั่นเองนะคะ ฉะนั้นดาวนี้มันจะ ส่วนใหญ่มันจะส่งผลเรื่องความยึดมั่นนะคะคุณธรรมนะความดีเป็นหลักนั่นเองและมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองด้วยฉะนั้น จะทำอะไรก็จะมีเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์นำพาให้เราทำแต่สิ่งดีๆเจอแต่สิ่งดีๆอะไรที่เราเข้าไปเจอหรือไปเจอเรื่องไม่ดีนะคะมันก็จะผ่านพ้นไปได้เพราะเราจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะนำพาเราให้ตื่นรู้ให้แก้ปัญหาได้นะคะนี่ก็คือสำหรับคลิปในวันนี้ค่ะนะคะ ดิฉันพูดติดขัดอะไรต้องขออภัยนะคะวันนี้ก็ทำคลิปในช่วงเวลา ที่ณอเมริกานั่นเองนะคะก็ติดงานเรื่องอื่นอยู่ด้วยนะคะก็พูดติดๆขัดๆนะคะวันนี้ต้องขออภัยจริงๆค่ะสำหรับการทำคลิปของชาวราศีมีนนะคะในเรื่องของการอ่านนะความหมายของดาวนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกท่านนะคะก็ขอให้เพื่อนๆทุกท่านนะคะก็นำจุดแข็งเอาไปใช้ค่ะส่วนไหนเป็นจุดอ่อนและมันตรงกับนิสัยของเราก็ควบคุมระมัดระวังนะคะและก็แก้ไขมันค่ะ แก้ไขมันค่ะก็จะมีแต่สิ่งดีๆเกิดขึ้นนะคะวันนี้ก็แบ่งปันเพียงเท่านี้ก่อนนะคะใครชอบคลิปนี้อย่าลืมนะคะร่วมแสดงความคิดเห็นค่ะและก็อย่าลืมกด Subscribe ไว้นะคะ เรามาดูนะคะตำรานี้บอกก่อนนะคะนะดิฉันก็นำมาจากคู่มือหมอดูตาทิพย์พลังตัวเลขพญานาคราชนะคะก็จะมีให้ความหมายในเรื่องของดาวไว้ด้วยนะคะดิฉันก็อ่านให้เพื่อนๆฟังเนี่ยแหละนะคะนะช่วงที่พูดไปก็อธิบายไปก็นะเปิดตำราไปนั่นเองเพื่ออธิบายความหมายดาวนะคะนี่ก็คือตำราที่ดิฉันเขียนขึ้นมาเอง